สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันในรายการทำการบ้านกับ Trader ประจำวันพุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราพามาอัปเดตในส่วนของสถานการณ์ของ Set Index กันก่อนนะครับ ก็เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันพุธก็จริงนะครับ แต่เป็นวันพุธที่ตลาดนะครับหยุดทำการ หนึ่ง วันเนาะ ก่อนที่เราจะมาเจอกันในวันพฤหัสและวันศุกร์ที่เหลือของสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าในช่วง สอง วันที่ผ่านมาคือวันจันทร์กับวันอังคารเนี่ยเซตเองก็เริ่มมีภาพของการฟื้นตัวให้เห็นนะครับ หลังจากวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยนะครับเคยลงไปทำจุดต่ำสุดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง จุดนะครับ ก็ล่าสุดเองเนี่ยวันอังคารก็ ปรับตัวขึ้นมาจนปิดไปที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม จุดได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เอ่อเรียกว่าเป็นสัญญาณที่เริ่มดูดีขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้า แล้วก็สามารถกลับขึ้นมายืนเหนือนะครับตรง low low เดิมอะนะครับ low เดิมที่ หนึ่งสองเจ็ดสอง ได้นะครับ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ บวกกับตอนนี้ถ้าหากดูในเชิงของ อาร์ เอส ไอ เองเนี่ย ก็เรียกได้ว่าสามารถกลับขึ้นมายืนเหนือโซน oversold ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะไม่แปลกใจเลยนะครับ ถ้าในวัน พฤหัสกับวันศุกร์ที่เหลือนะครับของสัปดาห์นี้เองเนี่ยเซตจะเป็นภาพของการ rebound ขึ้นต่อนะครับ แต่ผมยังให้น้ำหนักในส่วนของเซตเองเนี่ยว่าเป็นเพียงแค่ภาพ rebound นะเบื้องต้น นะครับ ก็มองว่ามีโอกาสครับที่จะเป็นภาพของการ rebound ขึ้นต่อได้นะครับ โดยมีแนวต้านถัดไปเนี่ยอยู่แถวระดับ หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับ หากผ่านไปได้นะครับ ไปเจออีกทีหนึ่งนะครับแถวระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด จุดนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพของ Set Index ในช่วงที่เหลือของ week นี้นะครับ มองว่าจะเป็นภาพของการฟื้นต่อนะ ฟื้นตัวขึ้นต่อและลุ้นกลับขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย จุดให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ ถ้ามาดูในส่วนของ เอส ห้าสิบ ที เอฟ อี เอ็กซ์ ล่ะนะตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า เอส ห้าสิบ ที เอฟ อี เอ็กซ์ เองก็เริ่มเป็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมานะครับ หลังจากเคยลงไปทำ low นะครับ หรือจุดต่ำสุดเนี่ยที่ระดับ แปดร้อยสิบสี่ จุดนะครับ ในรอบนี้นะตอนนี้ก็ปิดไปที่ระดับ แปดร้อยสามสิบ จุดแล้วนะครับ เริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ราคาก็กลับขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ใน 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 time frame สามสิบ นาทีนะ เราเห็นว่าราคากลับขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ ห้าสิบ ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ สีส้มๆเนี่ยสามารถกลับขึ้นมาได้แล้ว ก็ดูเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ เป็นภาพที่บ่งชี้ได้ว่า เอส ห้าสิบ เนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะฟื้นตัวขึ้นต่อได้นะครับ โดยมีแนว รับเนี่ยนะครับก็แถวระดับ แปดร้อยยี่สิบสี่ จุดนะครับ แนวต้านเป็น แปดร้อยสามสิบเก้า จุดกับ แปดร้อยสี่สิบแปด จุดนะครับ ก็นี้เป็นภาพของ เอส ห้าสิบ ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะครับ มองว่าน่าจะเป็นจังหวะของการค่อยๆแกว่งตัวขึ้นต่อได้นะครับ ในช่วง ท้ายสัปดาห์นี้นะครับ อืม ค่ะที่ถ้ามาดูในส่วนของหุ้นรายตัวกันนะครับ ถามว่าในช่วงนี้เนี่ยแต่ละตัว สถานการณ์เป็นไงกันบ้างนะครับ ก็พามาดูตัวแรกก่อนนะครับที่ <coughs> BCPG สำหรับ BCPG เองเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาสามารถกลับขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน ได้แล้วนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดี ตัวของเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันเองเนี่ยล่าสุดเองก็พยายามที่จะกลับขึ้นมา ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันให้ได้ ดังนั้นณเวลานี้เองเนี่ยเราก็เริ่มที่จะมองว่า BCPG เองเนี่ยมีโอกาสนะครับที่เป็นภาพของการกลับตัวนะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ไปหาแนวต้านเนี่ยนะครับ ถามว่าแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่ แนวต้านก็รอบนี้นะ เรามองแถวโซน เจ็ดจุดหนึ่ง บาทนะครับ หากผ่านไปได้ ไปเจออีกทีนึงนะครับ แถวโซน เจ็ดบาทหกสิบห้า สตางค์เลยนะครับ แนวรับเองเนี่ยผมมองว่าไม่ควรหลุดประมาณ หกบาทห้าสิบห้า แล้วนะสำหรับตัว BCPG เองเนี่ย จะเป็นภาพของการ sideway up ต่อไปนะครับ น่าสนใจตัวนี้ ตัวต่อไปนะครับเป็น AIT สำหรับ AIT เองเนี่ย ตอนนี้เราก็เห็นนะครับ เห็นว่าราคาสามารถกลับขึ้นมา ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันทำการได้แล้วนะครับ จริงๆก็ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้ทุกเส้นนะนะ ยี่สิบ วัน ห้าสิบ วัน แล้วก็ สองร้อย ดังนั้นก็เป็นภาพที่แบบเริ่มดูดีขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้าที่แบบราคาเทรดในระดับที่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย ซึ่งพอเทรดในระดับที่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย ตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นภาพที่บ่งชี้นะครับถึงความเป็น downtrend อยู่ ดังนั้นณเวลานี้ AIT กลับมาเป็นภาพ uptrend แล้วนะครับ มีแนวรับที่ สี่บาทห้าสิบ แนวต้านเป็น สี่บาทเจ็ดสิบแปด กับ ห้าบาทห้า สตางค์นะครับสำหรับตัวของ AIT ก็มองว่า ในช่วงที่เหลือนะครับของ week นี้ก็เป็นจังหวะของการค่อยๆ ปรับตัวขึ้นต่อไปนะครับ ต่อไปครับเป็น KTB สำหรับตัว KTB หรือ KBank เนี่ยก็ต้องบอกว่าหุ้นกลุ่มแบงก์ในช่วง ต้นปีมานี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ perform ตลาดได้ดีมากนะครับ เห็นว่าเซ็ตเองเนี่ย ปรับตัวลงนะ จังหวะที่แบบต่ำสุดเนี่ยก็อาจจะแบบลบไปประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับ ในช่วงเวลาแบบแค่ประมาณ สอง เดือนนะนะ แต่ตอนนี้ตัว KTB เองเนี่ยก็ year to date นะครับผ่านมาประมาณสัก สอง เดือน เกือบเอาไม่ถึง สอง เดือนดี ประมาณเดือนกับอีก สิบสอง วันนะ เออ ก็แบบบวกไปแล้วประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าหุ้นกลุ่มแบงก์ในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ perform ตลาดได้ดีมากนะครับ แต่ในจังหวะที่ตลาดน่าจะเริ่ม rebound เนี่ยผมคิดว่าหุ้นที่มันจะ perform ได้ดีอ่ะมันจะเป็นหุ้นที่แบบลงแรงๆ ไม่ใช่หุ้นที่มันแข็งกว่าตลาดนะครับแล้วสำหรับตัว KBank เองเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะของการแบบกลับมาพักฐานนะครับลงมานะ โดยมีแนวรับนะครับก็แถวระดับ ยี่สิบสอง บาท สิบ สตางค์กับ ยี่สิบสอง บาท แปดสิบ สตางค์แนวต้านเนี่ยนะครับอยู่ที่ระดับ ยี่สิบสี่ บาทนะครับสำหรับตัวของ KTB นะครับถัดไปเป็น InTouch สำหรับ InTouch เองเนี่ยเราจะเห็นว่าภาพใหญ่ของเขาว่าเป็น uptrend ก็จริง แต่ในระยะสั้นๆเนี่ยนะครับเรากลับเห็นเป็นภาพของการแบบแกว่งอยู่ในกรอบอย่างเงี้ย Sideway ในกรอบกรอบในที่นี้ก็อยู่แถวโซนประมาณ เก้าสิบสาม ถึงประมาณ หนึ่งร้อยสาม นะครับกรอบประมาณ สิบ บาทตรงนี้ครับตัว InTouch เองเนี่ยก็คงแบบไม่น่าจะไปไหนสักเท่าไหร่นะฮะณเวลานี้ และราคาเนี่ยก็อยู่ค่อนข้างที่แบบกลางกรอบเลยอะดังนั้นเนี่ยถ้าเข้าไปแถวตรงจุดเนี้ยณเวลานี้นะค่อนข้างที่จะไม่ได้มีความได้เปรียบหรือเสียเปรียบตรงไหนเลย risk reward ไม่ได้โอเคนะครับ ดังนั้นก็เป็นผมผมจะยังไม่เล่นสำหรับตัว InTouch นะครับ ต่อไปเป็นไทยประกันชีวิตสำหรับตัวไทยประกันชีวิตเองเนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดู outperform ได้ดี ส่วนหนึ่งนะครับผมมองว่ามันได้เรื่องของไอ้สงตัวของ co-payment นะครับที่จะทำให้ตัวของธุรกิจหลักดังตัวประกันของเขาเนี่ยเออน่าจะสามารถมีกำไรได้ดีขึ้นนะครับ มีตัวของ margin ที่สูงขึ้นนะครับ ดังนั้นสำหรับตัวของไทยประกันนะครับมองว่าน่าจะเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นต่อ โดยมีแนวรับครับที่ สิบ บาท สี่สิบ สตางค์แนวต้านครับเป็น สิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบ สตางค์กับ สิบสอง บาท เจ็ดสิบ สตางค์สำหรับตัวไทยประกันนะครับ น่าสนใจ ถัดไปเป็น BTS สำหรับตัว BTS เองเนี่ยเราก็มองว่าเขาค่อนข้างที่ perform ได้ดีนะครับ ราคาสามารถกลับขึ้นมายืนเหนือค่าเฉลี่ย ไม่ว่าจะเป็นตรง ยี่สิบ วัน ห้าสิบ วัน หรือ สองร้อย วันได้แล้ว ดังนั้นครับสำหรับตัว BTS เองเนี่ยผมมองว่าเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นต่อได้ โดยมีแนวต้านถัดไปนะครับแถวๆระดับ หกบาท สี่สิบ กับ หกบาท แปดสิบห้า สตางค์แนวรับนะครับแล้วก็เป็นแนวที่แบบไม่ควรหลุดลงมาแล้วอะนะครับก็ประมาณสักห้าบาท เก้าสิบห้า สตางค์สำหรับตัวของ BTS นะครับ ถัดไปเป็นวาลิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวตัวหนึ่งที่ เอ่อ ผมนะก็ติดตามมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็มองว่าตอนนี้เนี่ย ค่อนข้างที่แบบ sideway รอเลือกทางนะครับ ถ้าเบรก สิบจุดสี่ ได้ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะมีโอกาสที่ปรับตัวขึ้นต่อ แต่ทางกลับกันนะครับ ถ้าหากมีของอยู่แล้วราคาแบบหลุด เก้าจุดเก้า อันนี้ต้องระมัดระวังนะสำหรับตัวของวาลีดเองเนี่ย ซึ่งผมมองว่าตัวนี้น่าสนใจเพราะว่าแบบ dividend ค่อนข้างสูงนะครับแล้วมีความเป็น defensive ความเป็น REIT เนี่ย ในเฉพาะตลาดที่แบบอาจจะเรียกว่าผันผวนอย่างณปัจจุบันเนี่ยตัว REIT เองก็น่าจะสนใจน่าสนใจ โดยเฉพาะตัววาลีดนะเราอาจจะต้องระวัง REIT บางตัวที่แบบมีหนี้สูงๆนะครับผมแนะนำประมาณนั้นละกันนะครับสำหรับตัว REIT เอ่อ ปูนกลางนะครับ SCCC เราก็มองว่าราคาลงมาโซนด้านล่างแล้วนะครับ มีจังหวะที่แบบ เอออาจจะ rebound นะนะครับแนวรับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แนวต้านเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่สำหรับตัวปูนกลางก็มองว่ามีลุ้นนะครับที่จะฟื้นตัวขึ้นต่อ สุดท้ายครับเป็น CCET ครับ CCET เองเนี่ยเราขึ้นมาแรงนะครับในวันอังคารที่ผ่านมา เรามองว่ามีโอกาสนะครับที่จะเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับโดยมีแนวรับที่ เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์แนวต้านเนี่ยนะครับมองแถวระดับ แปดบาทสี่สิบห้า กับ เก้าบาทยี่สิบ สตางค์เลยนะครับสำหรับตัว CCET เองเนี่ยมองว่าน่าสนใจนะครับน่าจะเป็นจังหวะที่ปรับตัวขึ้นต่อได้ และเป็นภาพ uptrend อย่างต่อเนื่องเลยสำหรับตัวของ CCET นะครับ วันนี้น่าจะมาอัปเดตตลาดกันประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ รวมถึงกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของ Stock Direction ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ